นี่คือแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ เป็นแม่น้ำที่รวมกับแม่น้ำสามสายเรียกว่าปิงวังยมน่านเป็นเจ้าพระยานะครับนี่เจ้าพระยาเราก็จะไหลสู่อ่าวไทยนะครับผม เป็นแม่น้ำสายหลักเลย ก็เรียกว่าแม่น้ำแห่งชีวิตนะครับ เหมือนเลือดเจ้าพระยานั่นแหละครับ ซึ่งจะผ่านจาก ภาคกลางปะนครสวรรค์ปะแล้วก็ลงไปอ่าวไทยนะครับ ซึ่งผ่านหลายจังหวัดเลย ซึ่งเราจะเห็นวิถีชีวิตนะครับ ก็จะมีเรือ ขนส่งสินค้านะครับ แล้วก็จะมีเรือลำเล็กลากนะฮะเนี่ย กำลังมาช้าๆเอื่อยๆนะครับ ซึ่งจะขนส่งไป สู่สถานที่ต่างๆ โดยการใช้การขนส่งทางน้ำนะฮะ และถ้ามองมาตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นแพยนต์นะครับ ซึ่งจะขนรถยนต์ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ซึ่งไม่ต้อง เลาะเลี้ยวโค้งไปไกลนะครับ จะข้ามจากฝั่งนี้ไปฝั่งนู้นเลย ลดระยะเวลาในการเดินทางได้ประหยัดน้ำมันด้วย และเราก็ยังเห็นวิถีชีวิตริมแม่น้ำนะครับ โดยรอบๆนะครับ ก็จะเป็นเรือนสูงอยู่นะ นะครับ
คุยได้ไหม
นั่นคือแพยนต์นะฮะกำลังเดินไปแล้ว
ที่พี่โทรมาแกก็ถามว่าจะต้องไปถึงไง
กำลังไปแล้วฮะนี่ จะขนรถยนต์และก็ รถมอเตอร์ไซค์นะฮะ
มันชั่วโมง
ไปเรื่อยๆครับนะ ซึ่งคนขับก็จะอยู่ข้างบนนั่นนะครับ นะครับ คนขับน่าจะอยู่ตรงนี้แล้วครับ อยู่ชั้นบนนี้ฮะ
อยู่ถึงชัยบาดาลเนี่ย
เดี๋ยวแล้วครับเดี๋ยวแล้วครับ เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้ว
เออนั่นแหละไม่แต่กันในเรือ
มาแล้วจ้า
แต่ว่ามารับแกหกโมง
ถือว่าเป็นวิถีชีวิตของคนแถวนี้นะครับ การ เอาเรือขึ้น
บ้านแกเนี่ย
ไม่ใช่ครับ เอารถขึ้นเรือ ไปอีกโป๊ะหนึ่งครับ นี่ แต่อุปสรรคสำคัญก็คือตอนนี้เรือขนส่งสินค้ากำลังมานะฮะ เราจะไปยังไงครับ
ถ้าแกโทรมาอีกรอบ
จะไปอีกฝั่งได้อย่างไรหนอ หรือต้องรอเรือลำนี้ไปก่อนหรือเปล่า ต้องรอดูกัน เดี๋ยวเราดูกันเราดูกัน ไม่ต้องรีบนะ ช้าๆนะครับ จึ๊บ
อ๋ออ๋อนั่นจริง
ไปแล้วไปแล้ว นั่งก่อนนะครับ นี่ ไปแล้วครับ ไปแล้วเด้อนั่นนั่นน่ะ เรือขนส่งสินค้าเราก็จะเห็นนะครับ ว่าจะมีเรือ เล็กๆลากนะฮะ ซึ่งมีกำลัง แรงม้าสูงเลยนะ ดูสิ ลากช้างนะเขาเรียกว่าหนูลากช้างเลยอย่างนี้
ไปหมดตรงนี้
โอ้สุดยอดครับ แล้วในเรือสินค้าก็จะมีเครื่องยนต์ด้วยหรือเปล่าวะ เอออันนี้ผมก็ไม่รู้นะ มีเครื่องยนต์ช่วยขับด้วยหรือเปล่าว่า จะใช้เฉพาะไอ้ตัวเล็กนี้ไอ้ตัวเล็กลากเนี่ยครับ หรือจะเป็นกำลังไอ้ตัวเล็กอย่างเดียวครับ กำลังสูงเลยนะ ลากช้างใหญ่เลยอ่ะ ดูสิ ดูสิโอ้โหสุดยอดแล้วครับผม แหมเรามุมกว้างๆเลยจะเห็นกว้างเลยฮะ ส่วนแพยนต์นู้นก็อ้อมครับอ้อมอ้อมอ้อมไปข้างหลังนะฮะแล้วก็จะไปอีกโป๊หนึ่งโป๊หนึ่งก็อยู่ตรงข้ามนี่แหละครับ แต่ตอนนี้เรามาดูไอ้เรือลากนี่ก่อนครับ กำลังลากไปแล้วครับ ลากไปแล้วว้าว ไปไม่ต้องแสแล้วเราดูกันนี้ดีกว่านะ ดูซิมันจะนานไหม เหมือนจะเร็วเนาะ แต่ว่ามันก็ไปเรื่อยๆครับแหม ลำใหญ่เลยอ่ะ ที หนึ่งห้าหนึ่งครับ ก็เขียนว่า ที หนึ่งห้าหนึ่งข้างบน ข้างใน ขนส่งอะไรอ่ะเหมือนที่ว่าล้มมันเนาะ ขนส่งทรายหรือวัสดุอะไรก็ไม่รู้เนาะ เราก็ไม่รู้เหมือนกัน ผ่านไปเรื่อยๆแล้ว แต่เราแพทางโน้น ทางโน้นได้เลี้ยวแล้วจะเลี้ยวเข้าจอดแล้วนั่น นั่น เขามีคนอยู่ข้างบนด้วยเนาะฉีดน้ำด้วยทำไมต้องฉีดน้ำด้วยอ่ะ ก็ไม่เข้าใจเออมันก็เร็วเนาะ เออมันก็ไปเร็วอยู่ ไปเร็วอยู่นะ ดูครับ ลากไป ปลุงลุงฝั่งนู้นก็มาอีกลำหนึ่งนะ ไกลก็มาอีกลำหนึ่งนน อันนู้นมาอีกลำหนึ่งนะ ครับปรับหลายขนาดเลยมึนกันเลยทีเดียว ผ่านข้างหน้าเราไปแล้ว ผ่านไปแล้ว ผ่านไปแล้ว มันมีข้างหลังอีกลำหนึ่งคือเรืออะไรอ่ะ เดี๋ยวรอให้ผ่านมาโน่น โป๊อยู่ฝั่งโน้นอ่ะ กำลังจะไปจอดโป๊แล้วโน่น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 กำลังจะไปจอดแล้วครับ ถ้าเรือสินค้าไม่มาคงจะไปตรงเลยเนาะ อันนี้ก็ไม่รู้เนาะ แต่เราดูลำนี้ก่อนมันคือเรืออะไรอยู่ข้างหลัง นะครับไปแล้วไปแล้วไปแล้ว นี่มันคือเรืออะไรวะ เรือมันไม่เกี่ยวกับเรือลากยาวเนี่ย อ๋อไม่เกี่ยวกันนะเกี่ยวกันเนี่ยมีสายผูกอยู่ มีเรือสองลำทั้งหน้าทั้งหลังเลย นาน แต่ก็จะไปพยายามไปฝั่งนู้นเพราะว่าอะไรล่ะครับ ไม่ไปตรงท้ายเพราะว่าเวลาชุบอันนี้หยุดกระทันหันจะได้ไม่ชนครับ หรือไม่ก็พยายามลากไม่ให้มันเอียงไปทางนู้นหรือเปล่า เป็นการบังคับให้มันไปตรงหรือเปล่าเอออันนี้ผมก็ไม่รู้คิดได้สองทาง เออน่าจะบังคับให้มันไปตรงครับ คันหนึ่งลากอันนี้ก็เบี่ยงท้ายมันตรง ไม่ให้เหวี่ยงมาทางฝั่งหรือทำให้มันเสียการทรงตัวนั่นเอง อ๋อที่แท้ก็ใช้เรือสองลำนี่เองครับ ไปแล้ว โอ้ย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 ตอนนี้มันโยกมากแล้วครับ ผ่านไปด้วยดีครับแค่นี้ก่อนนะครับก็ไปแล้วไปไกลเลยครับตอนนี้ โอเค ไปแล้วครับบ๊ายบาย ฝากคอมเมนต์หรือกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ มีแต่ผักตบเนี่ยครับดูสิ เนี่ยผักตบชวาเดี๋ยวผมเล่าสักหน่อยหนึ่ง <coughs> ผักตบชวาเนี่ยครับเป็นของที่อยู่ที่ชวาชวาก็คือแถวอินโดนีเซียนะครับก็คืออ่าเหมือนว่าเชื้อราชวงศ์เรา อ่าใครสักคนนี้แหละครับไปเที่ยวเป็นผู้หญิงเนี่ยแหละครับอ่าเห็นดอกผักตบชวาสวยก็เลยเอามาแล้วมาปลูกที่ไทยพอปลูกปุ๊บมันก็แพร่พันธุ์เร็วครับ อันนี้กำจัดยากด้วยก็เลยแพร่พันธุ์ทั่วประเทศเลยครับเป็นเขาจึงเรียกผักตบชวาแต่ต่อมาเมื่อมันเยอะมากก็เลยคิดหาวิธีว่าทำไมจะกำจัดให้มัน อ่า ลดลงบ้างเขาก็เลยเอาผักตบชวามาทำเป็นตะกร้าสานอะไรพวกนี้ครับดูเต็มแม่น้ำเจ้าพระยายึดหมดแล้วเนี่ยครับเหมือนเอเลี่ยนเลยครับ ยึดเต็มเลย นี่คือผักตบชวาดอกมันสวยนะแต่ผมไม่เคยเห็นดอกครับแค่นี้ก่อนนะครับบ๊ายบาย